Hi students, how are you today? อืมสวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะลูก อ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยครูเบิร์น Teacher เบิร์นเนี่ยจะไปต่อกันที่ lesson two กันแล้วนะคะ บทเรียนที่ สอง กันแล้วอยู่ใน unit หนึ่งนี่แหละลูก ไป เราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า Let's start. เอาละค่ะนักเรียนเดี๋ยวลูกมาดูสไลด์ไปพร้อมๆกับครูเบิร์นเลยนะคะ Lesson two เนี่ยจะเป็นเรื่องใหม่และแต่เป็นเรื่องที่ไม่เหมือนเรื่องเดิมนะคะลูกค้าอ่ะนักเรียนดูจากรูปภาพสิ What can you see in the picture? นักเรียนเห็นอะไรในรูปภาพบ้างเอ่ยอ่าอืมเดี๋ยวให้นักเรียนครูเบิร์นให้นักเรียนเนี่ยนะคะ listen, point and repeat ให้นักเรียนฟังชี้แล้วก็ทำไมคะ พูดตามก่อนอ่าโอเค ไป go.
Student's Book, Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen, point, and repeat.
Cafeteria. Playground. Do homework. Go to bed. In the morning. In the afternoon. In the evening. At night.
อ่าทันไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละคำดีกว่า คำแรก cafeteria คือโรงอาหารนั่นเอง คำต่อไป playground คืออะไรลูก สนามเด็กเล่น เก่งมาก ข้ออันคำที่สาม do homework เขาทำอะไรอยู่เนี่ย ทำการบ้าน go to bed เข้านอน very good. In the morning นะคะดูจากเข็มนาฬิกาพระอาทิตย์ขึ้นน่าจะเป็นช่วงเช้า morning ช่วง morning ตอนเช้านะคะ In the afternoon ก็คือตอนบ่าย In the evening ก็คือตอนเย็น and the last one at night at night ก็คือตอนกลางคืนนั่นเองอ่ะอย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันนะคะ โอเค next. ส่วนสไลด์นี้เดี๋ยวให้นักเรียน listen and number ว่าเหตุการณ์ไหนเนี่ยมาก่อนเป็นอันดับแรก โอเค listen carefully baby ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ Here we go.
Student's Book, Unit one, Lesson two. Exercise two. Listen and number.
One. This is the cafeteria. Two. The boys are playing in the playground. Three. I do homework at five o'clock. Four. I go to bed at nine o'clock.
Five. It's evening.
อืม it's very easy ทันไหมเอ่ยนักเรียน อ่ะ ลองมาเช็ค the answer กันสินักเรียนเรียงถูกไหม one two three four five อ่ะ look at the answer อ่า ถูกต้อง ข้อหนึ่ง it's the cafeteria ก็คือแปลว่าอะไรลูก มันเป็นโรงอาหารนั่นเอง ข้อที่สอง the boys are playing the playground ก็คือเด็กผู้ชายเหล่านี้กำลังเล่นอยู่ในสนามเด็กเล่น ข้อที่สาม I do homework at five o'clock ฉันทำการบ้านตอนกี่โมง ห้าโมงเย็น ข้อที่สี่ I go to bed at nine o'clock ฉันเข้านอนตอนสามทุ่ม nine o'clock นะฮะ ข้อที่ five อ่า ข้อที่ห้า it's อะไรเนี่ย ตอน ตอนไหนเนี่ย It's the evening ก็คือตอนเย็นแล้วนั่นเอง พระอาทิตย์ตกดินแล้ว โอเค next สไลด์นี้เดี๋ยวให้นักเรียน อ๋อ เมื่อกี้นี้เรา เราฟังจากเมื่อกี้ใช่ไหม เดี๋ยวให้เรา listen again and then you write it down มีด้วยกันห้าข้อด้วยกันนะคะ
Students' Book, Unit one, Lesson two. Exercise three. Listen and write.
อืม
One. The boys are playing football in the playground. Two. I go to bed at night. Three. After school, I do homework.
อืม
Four. I eat in the cafeteria. Five. I get up at seven o'clock in the morning.
อ่า นักเรียนทันไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวครูเบิร์น check the answer again โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อว่าใช่ใช่ไหม อืม ถูกต้อง นักเรียน นักเรียนดูข้อที่หนึ่ง The boys are playing football in the playground แปลว่าอะไร เด็กผู้ชายหลายๆคนเนี่ยนะคะกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ที่ไหน playground แปลว่าอะไรคะ สนามเด็กเล่น ข้อที่สอง I go to bed at night ฉันเข้านอนตอนกลางคืน ข้อที่สาม After school I do homework หลังจากเลิกเรียนเนี่ย ฉันทำการบ้าน ข้อที่สี่ I eat in the cafeteria ก็คือฉันรับประทานอาหารที่โรงอาหารนั่นเอง ข้อที่ห้า I get up at seven o'clock in the morning ฉันตื่นนอนตอนเจ็ดโมง ตอนไหนคะ morning ตอนเช้า โอเค very good next one อ่ะ ทีนี้นักเรียนมีมาให้สองคน อ่ะ มี Maria แล้วก็ Peter นักเรียนเดี๋ยวนักเรียน listen and complete เดี๋ยวให้ฟังก่อนนะว่า Maria เนี่ยวงกลมสีฟ้าเนี่ยจะเป็นของ Maria แต่ถ้าวงกลมสีเหลืองจะเป็นของ Peter ส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ทั้งสองคนเนี่ยทำเหมือนเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวไปดูนะคะ เดี๋ยวครูเปิดให้ฟัง
Students' Book, Unit one, Lesson two. Exercise five. Listen and complete.
Maria goes to school at eight o'clock. She likes music. She plays basketball.
อือหือ
Peter goes to school at seven o'clock.
อืม
He likes art.
อืม
He plays football.
อืม
Maria and Peter like computers.
อืม
They have lunch at a cafeteria.
อ่าทันไหมเอ่ย เขาบอกว่า Maria goes to school at eight o'clock. Maria plays basketball. Maria likes music. อ่า How about Peter? Peter goes to school at seven o'clock. Peter plays football. He likes art. And Maria and Peter likes compute. I'm sorry. Maria and Peter like computers. They have lunch at a, at a cafeteria. อ่ะนักเรียนเดี๋ยวลองไปเติมเติมกันซิเติมประโยคกันซิว่านักเรียนจำได้หรือเปล่า ข้อหนึ่งเติมอะไรจำได้ไหม Maria goes to school at กี่โมง at eight o'clock. She likes อะไรเอ่ย เขาชอบวิชาอะไรจำได้ไหมอ่ะครูเบิร์นก็ลืมๆไปเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดู answer พร้อมกันนะคะ อืมอ๋อ she likes music. She plays basketball. Peter Peter goes to school at seven o'clock. He likes art. He plays football. And number three, Maria and Peter like computers. They have lunch at a cafeteria. นักเรียนขาจากการที่เราทำเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะจะมีข้อสังเกตอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าถ้าประธานเป็น she นะคะหรือ he verb ที่ตามหลังที่เป็น verb ช่องที่หนึ่งจะต้องเติม s อ่าแต่ถ้าประธานเป็น they ที่แปลว่าพวกเขาเนี่ย they เนี่ยแปลว่าพวกเขาใช่ไหมคะ มีมากกว่าหนึ่งคน verb ช่องที่หนึ่งไม่ต้องเติม s ใช่ไหมอ่ะวันนี้เนี่ยครูเบิร์นจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับ present simple tense เพิ่มเติมด้วย มันเป็นเหตุการณ์ที่ใช้บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆวันเป็นประจำเป็นจริง เป็นจริงนั่นเองอ่ะนักเรียนลองมาดูนะง่ายๆ ฟังอธิบายง่ายๆอ่าหนูจะได้ใบความรู้แบบนี้เหมือนครูเบิร์นไหมคะอ่ะนักเรียนดูพร้อมครูเบิร์นเลยนะลูกนะอ่ะเมาส์หายอ่ะหนูดู present simple tense คืออะไร ใช้เพื่ออธิบายสิ่งที่ทำจนเป็นนิสัยสถานการณ์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ความจริงทั่วไปนั่นเองอ่ะลูกดูโครงสร้างของเขานะคะ คือ subject ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งเติม s หรือ es แล้วตามด้วย object นี่เลย s ย่อมาจาก subject verb และ object object แปลว่ากรรมนะลูกนะ subject เรามีอะไรบ้างนักเรียนดูนะคะ ตารางข้างบนอันนี้ I you we แล้วก็ they นั่นเอง I แปลว่าใคร ฉัน you คุณ we พวกเรารวมผู้พูดด้วย they พวกเขาไม่รวมตัวเรานะคะ ทีนี้ verb ที่ตามหลัง subject หรือว่าประธานเหล่านี้เนี่ย ต้องทำอะไรกับเขาไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเติมได้ปกติ I eat you drink we learn they play อ่า do you understand แต่ถ้า subject นักเรียนเป็น he she it หรือว่าประธานที่มีชื่อคนเพียงคนเดียวเนี่ย นักเรียน verb นักเรียนต้องเปลี่ยนนะคะ คือไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเรียกว่าเติมดีกว่า goes อย่างคำว่า go เนี่ย ปกติมันแค่ go ใช่ไหมลูก แต่ว่า go เนี่ยมันลงท้ายด้วย o เพราะฉะนั้นคำใดก็ตาม verb ใดก็ตามที่ลงท้ายด้วย o นักเรียนต้องเติม es เข้าไปเป็น goes goes นะฮะ ต่อไปคำว่า look look ปกติ l o o k look ที่แปลว่ามองนะคะดูเหมือนอะไรเงี้ย look ลงท้ายด้วยตัว k เพราะฉะนั้นเติม s อย่างเดียว อ่า ส่วนต่อไปคำว่า fly fly คำนี้เนี่ยปกติเนี่ยเขาสะกดว่า f l แล้วก็ y ใช่ไหมเอ่ย มันลงท้ายด้วยตัว y เพราะฉะนั้นยิ่งหน้า y เป็นตัว l ไม่ใช่สระ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน y เป็น i e s อืม y จะหายไป โอเค Do you understand อ่าครูเบิร์นว่านักเรียนอาจจะยังงงๆอยู่ว่าครูเบิร์นเติม s e s อะไรงงไปหมด อ่ะ หนูมาดูกรอบด้านล่างนี้เลย มา นี่ ด้านล่างนี้ที่ครูเบิร์นทำปีกกาใหญ่ๆไว้เห็นไหมเอ่ย ปีกกานี้บอกว่ากรณีที่ประธานเป็น he she it หรือชื่อคนเพียงหนึ่งคน อย่างยกตัวอย่างเช่นคำว่ามาร์กกันเนี่ยนะ เป็นชื่อคนเพียงหนึ่งคน ให้เราทำตามดังนี้เลยค่ะ นักเรียน อ่ะ ดูก่อน ถ้าประธานเป็น he she หรือ it he หนึ่งคน she หนึ่งคน it หนึ่งสิ่งหรือว่าหนึ่งตัว กริยาจะต้องเติม s หรือ es เสมอนะคะ โอเค อย่างคำว่า want want ลงท้ายด้วยตัว t ใช่ไหม เติม s ได้เลย ใช่ไหมคะ อย่างเช่น he wants she gives อ่า do you understand แต่ถ้าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y จะต้องเปลี่ยน y เป็น ies อย่างเช่น ในกรณีนี้เนี่ยต้องดูก่อนนะว่าหน้า y เนี่ยเป็นพยัญชนะหรือเปล่า ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะ เราเปลี่ยน y เป็น ies ได้ทันทีเลย อย่างอันเนี้ย fly อย่างที่ครูเบิร์นยกตัวอย่างไปใช่ไหม fly หน้า y เป็นตัว i เพราะฉะนั้นเปลี่ยน y เป็น ies ทันที เห็นไหมลูกว่า y มันจะหายไป อย่างคำว่า cry ที่แปลว่าร้องไห้ หน้า y เป็นตัว r ใช่ไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยน y เป็น ies โอเค ต่อไปมีกรณียกเว้นว่าถ้า หน้า y เป็นสระ a e i o แล้วก็ u นักเรียนต้องจำได้อยู่แล้วแหละว่าตัว a e I O U เนี่ยเป็นสระในภาษาอังกฤษ ในกรณีที่หน้า y เป็นสระแบบนี้ ให้นักเรียนเติมอะไรได้เลยจ๊ะ เติม s ได้เลย อย่างเช่นคำว่า play เป็น plays เห็นไหมคะ ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น ies นะลูก อย่างคำว่า say หน้า y เป็น a ก็เติม s ได้เลย โอเค ส่วนสุดท้ายในกรณีที่คำกริยา ลงท้ายด้วย sh x o sh แล้วก็ ch นะคะ ให้เติม es ต่อท้ายไปค่ะนักเรียนค่ะ อย่างเช่น miss ลงท้ายด้วย sh ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเติม es เป็น misses misses อ่า fix fix ลงท้ายด้วยตัว x เพราะฉะนั้นเติม es เป็น fixes fixes นะคะ go ลงท้ายด้วยตัว o เติม es เข้าไปเป็น goes goes ต่อไป wash wash แปลว่าล้างทำความสะอาดเนี่ยลงท้ายด้วยตัว sh เพราะฉะนั้นเติม es เข้าไปเป็น washes washes นะคะต่อไปคำสุดท้าย catch catch ลงท้ายด้วย ch คำนี้แปลว่าอะไรใครรู้บ้าง แปลว่าจับนั่นเอง catch แปลว่าจับ เติม c เติม es เข้าไปเป็น catches โอเค Do you understand? อ่าถ้าครูบอธิบายเร็วไป ให้นักเรียนทำไงดีลูก นักเรียนก็กลับไปดู โอเค อ่าเดี๋ยวเราลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า ง่ายๆ โอเคไหมคะ Here we go. อ่า เอาละค่ะสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ นะลูกนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่า โอเค Here we go. อ่า หนูจะได้แบบฝึกหัดเหมือนครูเบิร์นเลย นักเรียนแบบฝึกหัดนี้เนี่ยให้นักเรียน add s es or ies with the following verbs แปลว่าอะไรให้นักเรียนเติม s es หรือ ies ตามหลังกริยาลงในช่องให้ทำไมจ๊ะ ให้ถูกต้อง เอามาจากไหนก็นี่เลยในกรอบนี้เลยที่ครูเบิร์นกำหนดให้นะคะ มีทั้งหมดกี่คำใครรู้บ้าง อันนั้นสามสี่ห้าหกยี่สิบสี่คำด้วยกันนักเรียนมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คำนะคะอ่ะหนูต้องดูทุกทุกคำก่อนว่าให้นะให้นักเรียนสังเกตตัวท้ายของแต่ละของแต่ละคำว่าควรจะเติมอะไร นักเรียนอย่าลืมหลักการนะคะว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง อย่าลืมอย่างคำแรกเนี่ยคำว่า watch ลงท้ายด้วยตัว ch อ่ะนักเรียนคิดว่าต้องเติมช่องไหนอ่าอย่างคำว่า clothes ลงท้ายด้วยตัว e เนี่ยต้องคิดว่าเติมอะไร เติม s es หรือว่า ies อย่างคำว่า watch watch ลงท้ายด้วย sh นักเรียนควรจะเติมอะไร เติม s ได้เลยไหม หรือว่าต้องเติม es หรือว่าเติม ies อ่ะ ควรให้เวลา สิบห้า นาทีในการทำ Let's start.
อุ้ย สิบห้า นาทีผ่านไป ไวเวอร์ fifteen minutes left นะคะอ่ะ ลองมาดูเฉลยกันดีกว่าในแต่ละคำ คำแรก watch ลงท้ายด้วย ch ต้องเติมอะไรจ๊ะ es นั่นเองเป็น watches ต่อไปคำว่า close ลงท้ายด้วย e เติมอะไรได้เลย เติม s ได้เลยนะคะนักเรียนคำว่า wash wash คำนี้เนี่ยลงท้ายด้วย sh แปลว่าล้างทำความสะอาด เติม es นะจ๊ะ write เขียนลงท้ายด้วย e เติม s ได้เลย pay หน้า y เป็น a ดูก่อนคำนี้ตั้งสติดีๆ หน้า y เป็น a แปลว่า a เป็นเป็นสระในภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเติม s ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น ies นะคะ ต่อไป go go ลงท้ายด้วยตัว o เพราะฉะนั้นต้องเติม es เป็น goes นะคะต่อไป run run เติมอะไรได้เลย s ได้เลยถูกต้อง give give ลงท้ายด้วย e เติมอะไรได้เลยลูก เติม s ได้เลย ต่อไป catch แปลว่าจับนะคำนี้อ่ะ catch ลงท้ายด้วย ch เติม es very good fix ลงท้ายด้วยตัว x เติม es ค่ะ fly fly ลงท้ายด้วย y อ่ะหน้า y เป็นอะไร เป็น l เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน y เป็น ies very good ต่อไปคำว่า work work ลงท้ายด้วยตัว k เพราะฉะนั้นเติม s ได้เลย ต่อไปคำว่า cry cry ลงท้ายด้วย y คิดถึงพิกกี้ลูก ลงท้ายด้วย y ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหน้า y เป็นตัว r เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน y เป็น ies good job คำต่อไป miss ลงท้ายด้วย sh ต้องเติม es buy หน้า y เป็นตัว u เป็นสระเติม s อย่างเดียวจ้ะ finish แปลว่าเสร็จ ลงท้ายด้วย sh ต้องเติม es นะคะ open ลงท้ายด้วย n เพราะฉะนั้นเติม s ได้เลย copy copy เนี่ยลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นตัว p ไม่ใช่สระเนอะ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน y เป็น ies very good pass pass คำนี้นักเรียนต้องเติม es เพราะว่าลงท้ายด้วยตัว ss นะคะ ต่อไปคำว่า cook ลงท้ายด้วยตัว k เติม s ได้เลยจากทำอาหารนะจ๊ะ ต่อไปคำว่า try หน้า y เป็นตัว r ไม่ใช่สระ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน y เป็น ies ต่อไปคำว่า marry marry เนี่ยหน้า y เป็นตัว r เพราะฉะนั้นเปลี่ยน y เป็น ies นะคะนักเรียน อ่ะ ลูกสาวเปิดเกมแล้ว teach teach เนี่ยลงท้ายด้วย ch เพราะฉะนั้นต้องเติม es และคำสุดท้าย tell tell ลงท้ายด้วยตัว y เพราะฉะนั้นเติม s ได้เลย อ่ะทันไหมเอ่ย โอเค อ่ะทำเสร็จแล้วให้มิกกี้เมาส์มาหนึ่งตัว อ่ะ นักเรียนคิดว่านักเรียนน่าจะทำกันได้ทำไม่ได้นักเรียนลองทบทวนดูเรื่อยๆนะลูกนะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวดูลูกสาวก่อน